สวัสดีค่ะ ทุกท่านคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของคนเกิดวันอังคารนะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่ะ เกริ่นแล้วเกริ่นแล้วนะคะ เช่นเคยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวไป คนสมัยนี้มีเวลาน้อยนะ เริ่มที่งานก่อนเลยนะคะ ในเดือนนี้งานของคุณนั้น เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองอย่างยิ่งเลยค่ะ นะคะ คือคุณคิดอ่านไว้แล้ว คุณมองการไกลเอาไว้แล้ว มันพอมาถึงตรงจุดนี้ปุ๊บแล้วเนี่ย แล้วเนี่ยก็เออ พุ่งเลย พุ่งเลย นะคะ ในบางท่านมีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีเกณฑ์การเลื่อนขั้นการทำงาน การเลื่อนขั้นการเอ่อเงินเดือน นะคะ แต่สำหรับท่านที่ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตรงนี้ งานที่เริ่มทำก็โอเคมาก โอเคมาก เป็นการเริ่มงานใหม่ที่ดีมาก นะคะ คือสรุปแล้วงานของคุณในเดือนนี้ทุกสาขาอาชีพ พุ่ง รุ่งแรง เฮงเฮงสุดๆจริงๆเลยค่ะ ส่วนท่านที่ไม่ได้ปิดเกี่ยวอะไรกับเรื่องพวกนี้เลยคือมี โอ ที เข้าค่ะ มีงานเพิ่ม มีลูกค้าเพิ่ม กิจการเจริญก้าวหน้า ทุกหมู่เหล่า อืม สรุปการงานผ่านนะคะ แล้วผ่านดีมากด้วยนะ อ่ะ ต่อไปเรื่องการเงิน ไพ่เงินของคุณขึ้นมา หนึ่งใบก็คือแปดเหรียญเป็นตัวจบ คุณเป็นคนขยันนะ ขยันขันแข็งทำมาหากิน ยิ่งทำยิ่งได้ ก็เหมือนก็ยิ่งอยากจะทำต่อไปเรื่อยๆ ไม่อยากจะหยุดจะหย่อนเลย เพราะฉะนั้นการงานของคุณในเดือนนี้ดีเยี่ยมมากเลย อย่าลืมแบ่งเก็บนะคะ เป็นเงินทุนสำรองชีวิตเอาไว้ เอาเก็บไว้ใช้ในยามที่เราที่เราลำบากทุกข์ยาก เพราะคนสมัยนี้รายได้จะไม่แน่นอน เดี๋ยวได้มาก ได้น้อย ได้ปานกลาง หรือได้ไม่พอใช้ นะคะ ให้ทุกคนปรับ ปรับเลยนะ ปรับตรงนี้ด้วย ชาวซีวิไลอะ ประมาณนี้ ต้องทำเยอะ พูดเยอะ คิดเยอะ อ่านเยอะ เรียนเยอะ ทำเยอะกว่า จากเดิม ไม่งั้นไม่ได้เป็น ไม่งั้นหลุดโลกนะคะ ต่อไปเรื่องความรัก อ่ะ สรุปก่อน การเงิน การเงินของคุณผ่านนะคะ ต่อไปเรื่องความ เอ้ย ไม่ใช่เรื่องความรักสิ พักไว้ก่อน เรื่องสุขภาพก่อนค่ะ อืม ทีนี้ล่ะเยอะ เรื่องสุขภาพของคุณนั้น คุณมีเกณฑ์การ อ่า ล้มป่วยเข้าโรงพยาบาล หนึ่ง คุณติดเชื้อโควิด สอง คุณเครียดคุณคิดมาก สาม คุณอ่อนเพลียความดันขึ้น การอ่อนเพลียนั้นระวังเป็นไทรอยด์นะคะ ไปตรวจหาไทรอยด์ใช้สิทธิ์อ่าสามสิบบาทของเรานั่นแหละค่ะนะถ้าหากใครยังอยู่ในพื้นที่ตัวเองนะ ตรวจหาไทรอยด์บอกไปเลยว่าเรามาตรวจเลือดแล้วแล้วเรามาหาไทรอยด์เลย น้ำประกบอย่างนี้มันไม่ดีอ่ะคุณอ่อนเพลียมากเลยอะค่ะ เพราะช่วงนี้งานของคุณกำลังรุ่งไงแล้วมาเจอสุขภาพแบบนี้คุณคิดมาก คุณคิดมากจริงๆนะอีกอย่างนึงต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งคุณมีเกณฑ์การติดเชื้อโควิดนะคะอ่ะสรุปสุขภาพเดือนนี้ไม่ผ่าน ไม่ผ่านเอาซะเลยนะคะ ตรวจเช็คตัวเองดูแลตัวเองนะคะนะต่อไปเรื่องความรักคนโสดในเดือนนี้อาจารย์อยากจะให้คุณข้ามไปก่อนให้คุณหันมาดูแลตัวเองดูแลตัวเองนะคะดูแลสุขภาพจิตสุขภาพกายตัวเองให้มันดีให้มันพร้อมซะก่อนในเดือนนี้แล้วค่อยว่ากันสำหรับคนโสดโสดไปก่อนนะคะนะส่วนท่านที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วมีคู่แล้วในเดือนนี้นั้นขอให้คุณใช้ความอดทนอย่างเดียวอดทนอย่างเดียวค่ะแล้วมันจะไปรอดนะคะแล้วก็ให้เกียรติคู่รักตัวเองด้วยเรื่องทะเลาะกันมีอยู่แล้วนะคะเรื่องทะเลาะกันมีอยู่แล้วในเดือนนี้แต่อยากให้คุณให้เกียรติแฟนตัวเองมากๆเพราะแฟนคุณเป็นคนดีนะแฟนคุณเป็นคนดีมากเลยในเดือนนี้นะอาจารย์อยากจะย้ำอาจารย์อยากจะย้ำอีกครั้งหนึ่งให้คุณอดทนและให้เกียรติคนรักของคุณมากๆในเดือนนี้อีกอย่างหนึ่งต้องดูสวยดูหล่อด้วยนะคะในเดือนนี้ต้องดูดีถึงเบ้าหน้าไม่ได้เราก็ต้องดูดีนะคะผิวหยาบกร้านไม่ได้เล็บมือเล็บเท้าอะไรก็ให้มันสะอาดสะอ้านก็ได้ถ้าหากเบ้าหน้าไม่ได้นะมันไม่เกี่ยวตรงนั้นนะคะมันดูมันดูดีอะนะคะอย่าลืมนะคนมีคู่นะในเดือนนี้นะอืมมันมันคือมันต้องอดทนนะมันก็เหนื่อยหน่อยอะแต่ผ่านพ้นเดือนนี้ไปแล้วก็จะสบายไปเองประมาณท้ายประมาณช่วงอ่าปลายปลายเดือนก็จะดีเองนะคะก็จะมารู้สึกจะมามาปัญหาต่างๆจะจะเข้ามารุมคุณตอนช่วงกลางเดือนนะคะช่วงต้นเดือนเนี่ยคุณก็รู้สึกทะแม่งทะแม่งนะแต่งานมันก็รุ่งจริงๆคุณควรจะเทไปที่งานดีกว่าเพราะฉะนั้นคนโสดเรื่องความรักขอให้เทไปที่งานเต็มที่ให้เต็มที่เลยนะคะเรื่องที่จะติติงคุณเรื่องที่จะเตือนสติคุณก็คงจะเป็นเรื่องที่ผ่านเออที่พูดมาแล้วคือเรื่องสุขภาพขอให้คุณดูแลตัวเองทั้งทางร่างกายและจิตใจให้มากนะคะใครมีแฟนก็ดูแลแฟนด้วยให้เกียรติแฟนด้วยนะคะอ่า อย่าเก็บเอาไว้บนหิ้งอย่างเดียวนะคะ กราบไหว้ด้วยอะไรอย่างนี้ <laughs> ล้อเล่นนะคะ ล้อเล่น ส่วนท่านที่ใครก็ตามที่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั้น งานที่ที่คุณต้องรับผิดชอบใหม่นั้นรู้สึกว่าจะโอเคมาก ส่วนท่านที่สมัครงานใหม่สับอะไรไว้เดือนนี้ได้แล้วนะคะ คุณได้แล้ว สมัครงานใหม่ก็ได้แล้ว สอบอะไรไม่รู้ก็ได้แล้ว นะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่เฮงมากๆในเดือนนี้ในเรื่องงาน แต่กลับมาถูกหักล้างในเรื่องสุขภาพ แล้วก็เรื่องของสภาวะจิตใจที่ตึงเครียด นะคะ เอ จะเอาอะไรมาติคุณอีก จะได้เตือนสติเยอะๆนะคะ เอ่อ ไม่อยากจะให้คุณใช้ชีวิตแบบเกรง ให้คุณใช้ชีวิตตามปกติสุขของคุณไป ทำอย่างถูกทำนองคองธรรม แต่นี่มันคือดวงค่ะ สิ่งที่เข้ามากระทบกับกับตัวของเราเองในเดือนนี้ นะคะนะสิ่งที่อาจารย์จะเตือนคุณอย่างนี้ นะคะอ่ะ หมดละ เดี๋ยวพูดไปก็ยาวไปอีกนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะนาน ขอให้คุณใช้ชีวิตอย่างปกติ นะคะอ่ะขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรัก สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ